วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิรดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายทัศนัยสวัสดิมงคล นายกเทศมนตรีตำบลหัวกุญแจ จังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้สนับสนุน และผู้ร่วมกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้พระภิกษุและผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าและเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายมนตรีนิธิกุล กรรมการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจปูนซีเมนต์ของประเทศไทย บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน นำคณะผู้บริหารบริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน และกรรมการมูลนิธิกรุงศรี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสนับสนุนการก่อสร้าง ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดนปูนอินทรีย์ มูลนิธิกรุงศรี บ้านเกรียงไกร ตำบลเขาโจด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี นายรังสีโลสิงห์ นายกสมาคมชาวระนอง นำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางอรวรรณ พิสิทธิ์เกษม ผู้รับใบอนุญาต โรงเรียนศรีตบุตรบำรุง เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร นำคณะผู้บริหารและนักเรียนของโรงเรียน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์อนันต์ชัยคงจันทร์ ข้าราชการบำนาญจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำคณะอดีตอาจารย์ คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุวัฒน์ ไวยจันยา ศิลปินดีเด่นสาขาวรรณศิลป์ จังหวัดนนทบุรีและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือส่งเสริมการอ่าน บทร้อยกลองเรื่อง น้ำในสำนวนไทย ฉบับพิมพ์ครั้งที่สี่ เพื่อพระราชทานห้องสมุดโรงเรียนต่างๆ หนังสือกวีร่วมสมัยสองภาษา หนังสือ Fundamental of Deep Learning in Practice เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้นายประเสริฐพงษ์ประพันธ์ ในหนังตะลุงจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ เรื่องวรรณกรรมนิทานหนังตะลุงภาคใต้ กับเรื่องถอดรหัสหนังตะลุง เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย อาจารย์รัชดาพร ฤทธิจันทร์ รองคณบดีฝ่ายบริหารและกิจการพิเศษ คณะอักษรศาสตร์ มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการดำเนินการจัดการประกวดดนตรีไทยระดับมัธยมศึกษาภาคตะวันตก ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ครั้งที่สาม เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวด ในโอกาสนี้ผู้แทนโรงเรียน ราชโบริกานุเคราะห์ จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นผู้ชนะเลิศการประกวด และคณะผู้บริหารโรงเรียน ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย รองศาสตราจารย์วัชรินทร์ กาสลัก อธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพา นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการดำเนินงานจัดการประกวด เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงาน ผลการประกวดดนตรีไทยระดับนักเรียนภาคตะวันออกครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระดับประถมศึกษา สี่ ประเภท และระดับมัธยมศึกษา สิบเอ็ด ประเภทเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวด ในโอกาสนี้ผู้แทนโรงเรียนที่ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ไลออนพันลบเวทวรุษ ประธานคณะกรรมการดำเนินการโครงการสร้างสรรค์ปัญญาพัฒนาเขียนอ่าน สืบสานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน นำคณะกรรมการโครงการและครูที่รับการคัดเลือกให้เป็นครูบูรณาการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนดีเด่น รุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สอง เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และหนังสือจากโครงการสร้างสรรค์ปัญญาพร้อมทั้งกราบบังคมทูลรายงานการขับเคลื่อนการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา เวลา สิบห้านาฬิกาสามนาที เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิรดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายวิเชียรเนียมน้อม นายกสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ คณะกรรมการสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย คณะกรรมการคัดเลือกและประเมินนักเรียนนักศึกษา รางวัลความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษาที่ทำงานต่อเนื่อง สาม ปีขึ้นไป เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเข็มที่ระลึก นักเรียนนักศึกษาที่มีผลงานรางวัลดีเด่นระดับนานาชาติและระดับประเทศ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานรางวัล ความเป็นเลิศด้านอาชีวศึกษาครั้งที่ หก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในโอกาสนี้ผู้บริหารวิทยาลัยของนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับรางวัล ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์ศักรินทร์ภูมิรัตน์ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี นำนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยวิสคอนซินเมดิสัน สหรัฐอเมริกา และจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้า การพัฒนาและขับเคลื่อนอาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศไทย